คุณรู้เรื่องราวของดูลินกับภูเขาลูกนี้ไหม หิมะปกคลุมตลอดเวลา ไม่เคยละลาย นี่ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดมาก อันที่จริง ฉันยังเชื่อว่าดาบที่อยู่ในมือเธออาจจะมีเศษซากของดูรินอยู่ แน่นอน นอกจากคุณแล้วจะเป็นใครอีกล่ะ ทุกคนประจำที่เตรียมตัวต่อการต่อสู้
หนาวหรือเปล่ามึง
อัจฉริยะ ฉันไม่คิดว่าตัวเองเก่งหรอกนะ จงกำหนดมา
งานของฉันคือทำตามสัญญาของเทพหญิงเพื่อราชา ผ่อนคลายสุดๆไปเลย
ฉันได้ค้นพบสิ่งใหม่ที่ระหว่างในการร่างภาพอยู่ ข้างหน้าสถานที่มันค่อนข้างจะพิเศษเลยล่ะ ความจริงของโลกนี้ มันคืออะไรกัน หวังว่าพวกเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง